ม เงี้ย อ้าวอ้าวใจเย็น
รายการอะไรยังไม่รู้เลย
น้องเฟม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 
มาน้องเฟมนั่งรถมา
น้องเฟมนั่งรถไหมไปละ
แตกเอานั่นแตก
มาดูจอไป
เงียบ
โอ้ยน้าโอแตกแล้วอ่ะ โอ้มันขาด
ไม่แตกเลย
ว้าวน้อง
ครึ่งแล้วอ่ะ
รู้แล้วจะซ่อมมันยังไง
เฟม น้องเฟมมองกล้อง
ซ่อมไหน แตกกันทุยเลยเนี่ย
นะคะ
สูบลมสูบลมช่วยสูบลมไว้ให้
อืม ง่าย ยิ้มหน่อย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 
ขาดแล้วเนี่ย สูบลม
ตื่น ตื่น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 อ่ะ
อื้อหือ
ไปร้านแม่
ไม่ไป
ทำไมไม่ไป
ไม่ไป
อืม
ไม่อยู่แม่อยู่ใคร
ขอบคุณมากครับ